สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ
สวัสดีค่ะ ยี่สิบ เมษายนวันเกิดพี่หนูแหม่มสุริวิภา สี่สิบสี่ กะรัตแล้วนะคะ ใครเกิดวันนี้ก็ขอให้ happy กันทุกท่านค่ะ เอาไปกันที่บราซิลปาฏิหาริย์มีจริง รถขับพุ่งชนตึก ไม่มีใครตายเลย เออ เอาสิ ดูสภาพกันก่อน รถเก๋งพุ่งชนตึกในเมืองซาเปาโลค่ะ ชนแล้วค้างตึง ห้อยตองแตงอยู่กับตึกอย่างนี้ คนขับวัย ยี่สิบห้า หน้าตาดีซะด้วย คือซิ่งรถกระโดดข้ามห้วยมาค่ะ พุ่งชนเข้าอย่างจัง นี่คนในบ้านนั่งงูยังงุนงงกันอยู่เลย เคราะห์ดีไม่มีใครเป็นอะไร หนุ่มนักซิ่งบาดเจ็บเล็กน้อย โดนข้อหาไม่มีใบขับขี่และขับรถโดยประมาท นี่คือประมาทเหรอเนี่ย โอ้โห มันเกิดขึ้น มันมีจริงๆนะคุณผู้ชม เอาวกมาบ้านเราอะไรกันคะนี่มีบ้านหลังใหญ่โตอยู่ดีๆ คนไม่อยู่ ให้ตัวเงินตัวทอง อยู่ซะอย่างนั้น นี่บ้านทรงไทยหลังงามหลังนี้นะคะ ก็อยู่แถวสมุทรปราการของพี่ชเวงค่ะ คนมาขอซื้อห้าล้านพี่ไม่ขาย แกรวยของแกอยู่แล้ว แกบอกว่าแกยกให้ตัวเงินตัวทองนี่แหละค่ะ กินอยู่หลับนอนคลานยั่วเยี้ยกันทั่วบ้านเลยทีเดียว พี่ชเวงบอกว่าแหมสัตว์นี้ให้คุณแกตามชื่อเลย ตั้งแต่ยกบ้านให้มันอยู่เนี่ย โอ้โหตายละขนไก่ปลิวอยู่เลย รวยขึ้นรวยขึ้น ก็เลยคิดว่าไม่คิดจะไล่มันหรอกค่ะ ให้มันอยู่กันไปอย่างนี้ละค่ะ ห้ามร้านไม่สดนะคะ เพราะแกมีที่ดินอีกเยอะทีเดียว ที่จุ๋มปอยเด้งยังอยู่กับตำรวจเมื่อวานอยู่กับตมวันนี้ไปอยู่กับจราจรซะแล้ว
ตำรวจจราจรมาเด้งหน้าเด้งหลังอย่างเนี้ยโอ้โหปีหนึ่งมีให้ดูแค่หนเดียวที่ด่านทางด่วนเนี้ยแหละค่ะ <laughs> ก็สวพเก้าหนึ่งนะสิไปจ้างเก้งกวางมาสอนพี่จราจรเต้นเรียกแขกช่วงสงกรานต์ยังไม่พอนะคะยังจัดหนักเอาสาวๆอ้อๆมานวดประชาชนฟรีๆอีกต่างหาก
ทำไมดีขนาดนี้ รู้อย่างเงี้ยมันเป็นจราจรนานแล้วไอ้หนูไอ้หนูชอบป่ะอย่างเงี้ย โอ้ ที่บ้านดีกว่านี้เยอะเฮ้ย ไม่ใช่ โทษทีนะ นวดดีกว่าที่บ้านอ่ะ
กล้าพูดนะ แต่ตอนนี้พี่จราจรคนนี้โดนทั้งนวด ทั้งเหยียบ ทั้งขยำ ทั้งโอ้โห หลายขนาดน่ะอ่ะมาถึงคำถามเราดีกว่า ตาดีได้ ตาร้ายก็ไม่ได้อะสิ ถามว่าบ้านที่เลี้ยงตัวเงินตัวทองให้ตัวเงินตัวทองอยู่กันอย่างนั้นน่ะเขามีป้ายอวยพรป้ายหนึ่งโอ้โห ถามนั่นแหละว่า ป้ายอวยพรบ้านหลังนั้นเขียนว่าอะไร รู้ว่ายากแต่แฟนเก็บตกตอบได้ สายแรกสายเดียวเท่านั้นตอบกันเข้ามาค่ะกะละแมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ผัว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 มีผัวผิดและคิดจนวันตาย
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
เก็บตกจบแล้วค่ะ แอบไปมีผัวผัวนอกแต่ละแอบไปมีผัว